สวัสดีค่ะเด็กๆ วิชาคณิตศาสตร์นะคะ วันนี้ครูอ้อยจะมาขอทบทวนเกี่ยวกับเรื่องการคูณนะคะ ในเรื่องดูที่ดูที่คลิปเลยค่ะ เรื่องการหาค่าของตัวไม่ทราบค่าในประโยคสัญลักษณ์การคูณนะคะ เราเคยเรียนประโยคสัญลักษณ์การคูณไปแล้วนะคะ แล้วก็จดปัญหาการคูณก็แล้ว วันนี้คุณครูขอทวนสักนิดนึงนะคะ เกี่ยวกับเรื่องการหาค่าตัวไม่ทราบค่าเป็นอย่างไรคะ ในประโยคของการคูณ เด็กๆลองดูนะคะอ่า คำถามมีอยู่ว่าแปดคูณจำนวนใดได้สี่สิบ แปดคูณจำนวนใดได้สี่สิบคะ เราก็เขียนประโยคสัญลักษณ์การคูณได้ว่า แปด คูณจำนวนใดก็คือไม่รู้ใช่ไหมคะอ่ะก็ขีดเส้นไว้ ได้เท่ากับสี่สิบก็เขียนเท่ากับสี่สิบ ค่ะ นี่คือประโยคสัญลักษณ์นะคะของการคูณ แต่ว่าเราไม่ทราบค่าตัวคูณ ตัวเลขที่อยู่ข้างหน้าเครื่องหมายคูณเราเรียกว่าอะไรคะ ตัวตั้งใช่ไหมคะ ส่วนตัวเลขที่อยู่ข้างหลังเครื่องหมายคูณเราก็เรียกว่าตัวคูณ แต่เราไม่ทราบค่า ฉะนั้นเราก็จะมาหาค่าว่า มันคือจำนวนใด ทีนี้มันเป็นวิธีคูณ ฉะนั้นเด็กๆคะ เราจะหาคำตอบได้โดยการอะไรคะ ใช้สูตรคูณใช่ไหมคะ ว่าแปดคูณจำนวนใดได้สี่สิบ เด็กๆก็ต้องท่องสูตรคูณแม่แปด แปดกี่ครั้งถึงจะได้สี่สิบ แปด หนึ่ง แปด แปด สอง สิบหก แปด สาม ยี่สิบสี่ แปด สี่ สามสิบสอง แปด ห้า สี่สิบ ตกลงแปดคูณอะไรได้สี่สิบคะ แปด ห้า เห็นไหมคะ มันไม่ยากใช่ไหมคะ เพียงแต่ให้เด็กๆท่องสูตรคูณให้ได้ คราวนี้เราก็ได้ทราบค่าแล้วว่า แปดคูณห้าก็คือสี่สิบนะคะ อ่ะ ดูอีกครั้งหนึ่ง สมมุติว่า อ่า เก้า คูณจำนวนใด ได้เท่ากับ เจ็ดสิบสอง เห็นไหมคะ แล้วก็ท่องท่องสูตรคูณแม่อะไรคะ แม่เก้าใช่ไหมคะ อ่ะ ก็ท่องไป เก้า หนึ่ง เก้า เก้า สอง สิบแปด เก้า สาม ยี่สิบเจ็ด เก้า สี่ สามสิบหก เก้า ห้า สี่สิบห้า เก้า หก ห้าสิบสี่ เก้า เจ็ด หกสิบสาม เก้า แปด เจ็ดสิบสอง เห็นไหมคะ เราต้องท่องไปให้ถึงตัวคำตอบนะคะ เก้า แปด แสดงว่า แปด เป็นตัวที่ไม่ทราบค่าก็เติมลงไป เห็นไหมคะ อย่าลืมตัวหน้าเครื่องหมายคูณเรียกว่าตัวคูณ ตัวที่อยู่ข้างหลังเครื่องหมายคูณเรียกว่า ขอโทษค่ะ ตัวที่อยู่ข้างหน้าตัวเครื่องหมายคูณเราเรียกว่าตัวตั้ง ตัวตั้งนะคะ ส่วนตัวเลขที่อยู่หลังเครื่องหมายคูณเราเรียกว่าตัวคูณ ต่อไป ตัวที่อยู่หลังเครื่องหมายเท่ากับ ก็คือผลคูณใช่ไหมคะที่เราเรียกว่าคำตอบก็คือผลคูณนั่นแหละค่ะนะคะเราลองมาดูอีกโจทย์หนึ่งนะคะ ค่ะ อีกโจทย์หนึ่งนะคะ จำนวนใด คูณหกได้ยี่สิบสี่จำนวนใด คูณหกได้ยี่สิบสี่ฉะนั้นจำนวนใดเราไม่รู้แต่คูณหกเราก็จะเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ไอ้จำนวนใดเราไม่รู้ก็คือจำนวนที่อยู่หน้าเครื่องหมายคูณเพราะบอกคูณหกก็คือคูณด้วยหก เห็นไหมคะ ได้ผลคูณคือเท่าไหร่คะยี่สิบสี่อันนี้ก็คือ ตัวไม่ทราบค่าในประโยคสัญลักษณ์คราวนี้ให้หา ตัวตั้งฉะนั้น ก็ไม่ยาก เด็กๆก็ทำแบบเดิมคือต้องท่องสูตรคูณเราก็ท่องแม่หก หกคูณกับจำนวนใดได้เท่ายี่สิบสี่เราก็ท่องไปหกหนึ่งหก หกสองสิบสอง หกสามสิบแปด หกสี่ยี่สิบสี่เจอแล้วฉะนั้นหกกี่ครั้งคะสี่ครั้งก็ใส่ลงไปคำตอบก็คือตัวตั้งก็คือสี่ สี่คูณหกยี่สิบสี่เห็นไหมคะเราก็หาตัวทราบค่าได้แล้วลองมาดูอีกครั้งหนึ่งค่ะอ่ะจำนวนใด คูณกับห้า ได้เท่ากับสี่สิบห้า เราก็ต้องสูตรคูณแม่อะไรคะแม่ห้านั่นเองก็ท่องไปห้าหนึ่งห้าห้าสองสิบอ่ะยังไม่ถึงห้าสามสิบห้าห้าสี่ยี่สิบยังไม่ถึงห้าห้ายี่สิบห้าห้าหกสามสิบห้าเจ็ดสามสิบห้าห้าแปดสี่สิบห้าเก้าสี่สิบห้าถึงแล้วใส่จำนวนอะไรคะ เก้าใช่ไหมคะว่าห้าเก้าสี่สิบห้า ค่ะ เด็กๆคะ การหาตัวไม่ทราบค่าในประโยคสัญลักษณ์การคูณสิ่งเดียวที่จะหาคำตอบได้ก็คือการท่องสูตรคูณฉะนั้นเด็กๆทิ้งไม่ได้เลยนะคะต้องฝึกท่องและมันไม่ยากถึงแม้จะหา ตัวไม่ทราบค่าที่เป็นตัวตั้งหรือหาตัวที่ไม่ทราบค่าที่เป็นตัวคูณเราก็หาคำตอบได้ใช่ไหมคะ ได้หมดเลยโดยการท่องสูตรคูณค่ะวันนี้คุณครูขอฝากการบ้านนะคะการบ้านให้เด็กๆทุกคนทำเด็กที่เรียนออนไลน์วันนี้ทุกคนเลยนะคะก็ต้องเขียนวันที่วันอะไรคะวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบห้า เดือนพฤศจิกายนนะคะพศสองพันห้า ห้าร้อยหกสิบสี่ แล้วก็เขียนเลขไทยและเลขอาราบิกในสมุดนะคะพร้อมกับเขียนคำสั่งว่าเติมจำนวนเลขที่หายไปและลอกโจทย์ให้หมดทั้งเจ็ดข้อนี้นะคะให้หาตัวไม่ทราบค่าคือตัวคูณหรือตัวตั้งคะอ่าที่เรียกว่าตัวคูณหายไปหมดเลยนะคะเด็กๆลอกโจทย์ให้เสร็จเจ็ดข้อก่อนนะคะและเด็กๆก็เริ่มหาอย่างเช่นข้อหนึ่ง สามคูณจำนวนใดได้สิบสองเด็กๆก็ท่องสูตรคูณแม่สามและดูซิว่ากี่ครั้งถึงสิบสองก็เติมไป ไม่ยากนะคะถ้าเราท่องสูตรคูณได้ค่ะแต่ถ้าใครท่องยังไม่ได้ก็ได้ก็สามารถที่จะดูได้นะคะดูจากไหนคุณครูเชื่อว่าที่บ้านของทุกคนก็คงจะมีเอ่อเป็นชาร์ตนะคะที่เป็นแผ่นแผ่นติดเอาไว้เป็นการท่องสูตรคูณหรือบางคนอาจจะเปิดใน Google แล้วก็พิมพ์ออกมาปริ้นออกมาเป็นเอ่อแผ่นสูตรคูณนะคะก็อนุญาตให้ดูได้แต่จะดีมากเพราะเวลาเราเอ่อทดสอบนะคะ ก็ดูไม่ได้ค่ะ นะคะเราก็ควรจะท่องให้ได้ ให้คล่องด้วยนะคะแล้วก็ฝากการบ้านอีกหนึ่งหน้านะคะก็คืออะไรคะเขียนสูตรคูณแม่เก้าค่ะนะคะเขียนสูตรคูณแม่เก้ามานะคะก็อย่างเช่นคุณครูก็เขียนให้หมดแล้วเก้าหนึ่งเก้าส่วนที่จะเขียนไม่พอก็พับครึ่งแล้วก็ดินสอขีดแล้วเขียนเก้าคูณสิบสองได้เท่าไหร่อย่าลืมใส่เครื่องหมายเท่ากับนะเขียนสูตรคูณแม่เก้ามาให้คุณครูด้วยนะคะอย่างทุกครั้งที่เคยทำเพราะเรายังไม่ได้เขียนแม่เก้าเลยเด็กๆคะก็ดูดูตรงนี้แล้วก็หา ตัวไม่ทราบค่าให้คุณครูนะคะค่ะ ขอให้เด็กๆตั้งใจทำนะคะเดี๋ยวพรุ่งนี้ใครที่มาโรงเรียนก็เอามาส่งคุณครูด้วยนะคะ เออเดี๋ยวเจอกัน พรุ่งนี้ค่ะสวัสดีค่ะ